นี่เธอไหลหือแล้วนะ เออเย็นตาโฟปกติมันต้องสีชมพูนะทำไมอันนี้แดงแดงเถือกขนาดนี้เพราะว่าอะไรก่อน
ใช่อันนี้มาแบบแดง แต่ถามว่าเผ็ดไหมแบบสบายมาก จุดนี้นะจุดนี้ดูพริก โอ้โห ดูมาเป็นแผ่นเลยวางทั้งแผ่นครับลุยฮะ
ชอบความถั่ว ชอบอะไรแบบถั่วถั่วๆเยอะๆเลิศ
ดีมาก อื้อหือ
ผ่าครึ่งให้ดูข้างในไหมในเกี๊ยวไหมสักหน่อยหนึ่ง
งับงับเลยดีกว่ามันอยู่ข้างใน
อะงับก็ได้อะงับก็ได้
อื้อหือหมูสับหนาๆแบบนี้มา
ทุ่มท่วมไปจ้ะ
ลุยฮะ
เอ๊ะเราบอกชื่อร้านหรือยังคะ
อืมผมบอกที่ร้านเลย
เล็กใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ
ใช่ครับ เนี่ย อือหือ
ข้างในก็เป็นแน่น
ไส้แน่นมาก
ๆแบบนี้เลย เออเออราดไปอีกราดไปอีกราดไปอีก
เฮ้ย ไม่จกตาร้านนี้ อือหือ
บ้าบอ
ใหญ่มากลุยฮะ
ขอแสดงความยินดีกับคนที่ดูคลิปนี้ตอนเที่ยงคืน
โอ้โห
ใครอยู่ตอนเที่ยงคืนบ้าง เม้นต์มานะจ๊ะ
อืมดีมากเลยเฮ้ยรสจัดสะใจจริงๆใช่ไหม
เครื่องตู้มเวอร์
อืมลุยฮะ
จี๊ดไหม
สุดยอดร้านนี้บะหมี่เย็นตาโฟต้มยำพิเศษนะครับ อันนี้ โอ้โหน่ากินมาก
บะโคต้มยำพิเศษ
คือร้านนี้มาเพราะความแซ่บแซ่บทะลุเดือดมาก
ก็ดูสีซะก่อนดูแล้วหมูสับเขาเยอะอะ
โอ้โห แล้วดูแล้วดูหมูสับหมูสับ
เออ
อื้อหือร้านนี้มา
ก็เลิศ
มามามาแล้วจริงลุยครับอืมอร่อยเลยไม่ต้องปรุงเลยเฮ้ยดี
เออ ไม่ต้องปรุงบ้างนะคะคุณ
อืม
พริกลอยขนาดนี้นะคะ
แล้วบะหมี่นี่แบบว่าเส้นเนื้อกรุบกรับมาก
โอ้โห เออเป่าเถอะ
ลุยฮะ
เป่าเถอะ แล้วเป่าแค่นั้นเหรอ หายร้อนแล้ว ได้แหละ
ดีมากอืมดี
ทำไมคะคุณ
เขากินเลย
ทำไมเครื่องเขาแน่นอะไรขนาดนี้ชามนี้เท่าไหร่เหรอ
อืม แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
คุ้มมากโคตรคุ้ม คุ้มสุดๆแล้วดูดิหมูแผ่นอย่างเงี้ยหืมมาเริ่มเลย
เครื่องแน่นเวอร์
โอ้โห มาขอนี้ก่อนนะฮะลุยฮะ
ยังไงจ๊ะ
หืม ลุยครับหืมนุ่มเด้งมาก
พริกติดปากอะ หายแล้ว
ผมว่าดี
กินไปใส่หัวไปเป็นอินเดียเหรอ
สติแตกเลยใส่หัวที่แบบว่าโอ้มันดีมากๆเลยนาย
อ๋อมาไหนไหนไหนอีกทีดิอีกทีดิ
ดีมากๆเลยจ้ะนายดูนี่ดูนี่นี่นี่ปลาหมึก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 
เออ เครื่องเขาแน่นดีจังเลยอะ
เฮ้ยสุดจริงๆร้านนี้ราคาโคตรดีด้วยลุยฮะอือหือ
เนี่ยอย่างเกี๊ยวเกี๊ยวทอด เนี่ย เกี๊ยวทอดอันเนี้ยเจ็ดสิบบาท
อืม
บ้าบอมีกี่เกี๊ยวหนึ่งสองสามหกเกี๊ยวอะ
จริงอือหือลุยฮะโอ้โหอื้อหืออันนี้มันเป็นเย็นตาโฟนะ แต่ดูไม่ออกเป็นเย็นตาโฟ
ไม่อิ่มง่ายนะคะ มาอีกหนึ่ง อันนี้คือ
วุ้นเส้นต้มยำนะครับวุ้นเส้นต้มยำแบบพิเศษนะฮะ พิเศษพริก พิเศษพริก
คือชามเมื่อกี้ไม่เผ็ดพอ
ไม่เผ็ดพอคราวนี้บอกเขาว่า
ชามนี้เลยบอกเขาเอาเผ็ดกว่านี้อีก
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็จะมีหมูสับ หมูแผ่น มีหมึก มีจุ้งนะจ๊ะ
ใช่ครับ โอ้โห
และพริกเผ็ดพิเศษ
เฮ้ย และพริกเผ็ดพิเศษนะฮะ อันนี้เรา challenge เข้ามา พริกมาพร้อมหมูสับแบบนี้อย่างนี้เลยเผ็ดพิเศษฮะมาพริกกระเด็นกระดอนหมดเลยลุยครับ
เครื่องเยอะเวอร์อะ
โอ้โห
ชามปกติเนี่ยหกสิบชามพิเศษเจ็ดสิบ
อร่อยมาก อืมอื้อหือดูเส้นเคลือบพริกสิ
สั่งวุ้นเส้นจะได้เอ่อ
โอ้โห
ไม่อ้วนเนาะ
อันนี้นะครับพริกก็มายี่สิบบาทแล้วมั้ง
เออ ทุกร้านที่โอป้าไปนะคะ สามารถคิดค่าพริกเพิ่มได้นะคะ
ใช่ครับมาครับลุยฮะอืม
เป็นไง
มันดื้อมาก
โอ้โห พริกเต็มปาก
ดื้อสุด
คือร้านเนี้ยรสชาติทางเรามากเลยอะเพราะมันเปรี้ยวดี
ใช่ ใช่เปรี้ยวแต่ว่ามัน
ค่อนข้างเปรี้ยวเลย
แล้วก็แล้วกลมกล่อมแล้วหมูสับเขาบอกร้านนี้ก็บอกว่าใส่ไม่ยั้งนี่คือ signature เขาเลยความเยอะความคุ้มลุยฮะ
เออ เมื่อกี้เมื่อกี้คุยกับเจ้าของร้านเขาเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมให้เยอะขนาดนี้เขาบอกว่าเป็น signature ของเขา
อืม
การให้เยอะคือ signature คือดี
จริงอื้อหือเนี่ย
แล้วดูหมูชิ้นตุ้มขนาดนี้
ใส่มาสามชิ้นลุยฮะ
มีสามชิ้นเหรอ
อืม
บ้าบอ
หืมพริกติดเต็มปากเลยอะ
จริง
มันมากมาครับลุยฮะเล็กใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะฮะบรรทัดทองมาตำได้ แซ่บนัวจี๊ดมากและให้เยอะมากสุดยอดมากครับ
เออสะใจ
โอ้ยเฉียบร้านนี้เด็ดจริง.